สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีรถมาใหม่นี่ มีชาวต่างชาตินะคะ สไลด์รถมาจากภูเก็ตค่ะนี่เลยภูเก็ตเห็นไหม
Wow.
เป็นรถเปิดประทุนด้วยโหเท่มากๆเลยภูเก็ตน่าไปเที่ยวนะพ่อนะขับรถไปส่งเขาเลยดีไหมเนี่ย
หืม
ซัมเอทำคอยล์สปริงให้เขาเสร็จแล้วขับไปส่งเขาเลยดีไหมภูเก็ตเนี่ย ไปไหม
ขับรถคันนี้ไปส่งอะนะ
อืมรถสวยเนาะ
ขับได้ไม่มีปัญหาหรอก แต่ต้องมีเครื่องป้องกันเยอะหน่อยอ่ะเพราะหลังคาไม่มี
ทำไมอ่ะ
ต้องเปิดประทุนไปเลย
เอ้ยเขาก็ต้องเปิดประทุนอย่างนี้แหละรถอย่างเงี้ย
เขาขี่ทรายหาดเนาะ
สายหาด
เขาขี่ทรายหาด แต่เราขี่ไปเนี่ย ร้อนอนาถเลยนะถ้าฝนตกนี่ไม่ต้องปัดน้ำฝนเลยนะ
เย็นดีออก
ปัดลูกตาเนี่ย
ไม่มีหลังคาจริงเหรอเนี่ย
จริงนี่ดูเสากระจกเขายังไม่มีเขาเขาไม่มีกระจกอ่ะลองมาดูดิ มือหมุนก็ไม่มีมือหมุนไม่มีเลย
รถจะ รถจะไปกินนะ
คือไม่ต้องการมีกระจก I don't know I don't know
นี่
I don't know I don't know
อะไร
คือ เจ้าของรถอะเขาเป็นชาวต่างชาติ
ใช่ใช่
แต่เราอะ คุยเขาไม่รู้เรื่องไงแต่เขาจะให้ทำอะแล้วดูดิกระจกกระจกไม่มีกระจกไม่ต้องมีไม่ต้องปิด
นี่เราต้องมี ล่ามแปลภาษาแล้วเนี่ย Google Translate ใช้หนักมากอะ
อืม อืมทำสเลดเหมือนเป็นหวัดอะ แล้วคือ ตอนแรกตั้งใจว่าคุณลูกค้าคุยกันบอกว่าเดี๋ยวจะเอารถมาทำคอยล์สปริงนะ
อืม อืม
เราก็กะว่าเอ้ยขับไปส่งก็ได้ด้วยเที่ยวได้ด้วยไง
เออภูเก็ตภูเก็ต
แต่ขับไปไม่ใช่ปัญหาของเราหรอกแต่ปัญหาของเราคือ Open Open the door
ไปเนี่ยขับกันไปสองคนเดี๋ยวเนี่ยขับอีก
ขึ้นมาได้เนอะ
เดี๋ยวเนี่ยขับอีกคันหนึ่งตามไงหรือ
ขึ้นมา อืม
ขึ้นรถกันค่ะขึ้นรถกันค่ะ
อืม
ถ้าเกิดสภาพนี้ไปภูเก็ตเลยได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ไปภูเก็ตเลยได้ไหม
ต้องทำให้เขาก่อนทำทุกร่างก่อนดิ
ถ้าเกิดทำช่วงล่างเสร็จแล้วอะ
โอ้ยโอ้ยบอกปากหมดเลยอืม
ไปไหวไหม นี่แล้วคนหลังนั่งไงวะไอ้คันนี้เขาให้นั่งกันสองคนเหรอ
Very good เดี๋ยววนมาเดี๋ยววนมารอแป๊บนึง
Goodbye
เดี๋ยววนมานะ
เออ
วนเข้าได้เลยนะ
โอเค
คุยคุยกับแฟนคลับไปก่อน
ไปเลยไปเลย ถ้าขับไปภูเก็ตคิดว่า น่าจะต้องเปลี่ยนนะสีอะ สีตัวคนเราเนี่ย ตากแดดฉ่ำๆเลยนะ ทำไมมันกระเดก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  ฮัลโหล <laughs> ไปแล้วค่ะ วินระวังรถครับ เออวิ่งไปเลย
แม่งเร่งขึ้นบ้านไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เครื่องมันไม่มีแรง
โอ้โห my god
บอกบอก my friend ด้วย my friend รถไม่มีแรงเลยขึ้นไม่ไหวแล้ว เครื่องไม่แรง
ว่า จอดตรงนี้สักห้านาทีนี้จะได้รู้ไงถ้าเกิดแบบขับไปภูเก็ตจะตากแดดนานแค่ไหน
เบรกมือก็ไม่อยู่ เบรกมือฟังเสียงเบรกมือดูดูเบรกมือ เบรกมือไม่อยู่ ต้องทำใหม่หมดเลยโอเค
<laughs> โอเคเป็น
เดี๋ยวฟังดูเครื่องไหมดูเครื่องไหม เฮ้ยเอาหินรองเลยเดี๋ยวมันจะชนรถฟอร์ดกู
ไปเอาเอาก้อนหินมาแล้ว วิ่งอย่างวิ่งอย่างวิ่งอย่าง เขาเปิดแอร์ได้
เบรกมือไม่อยู่ เอาไม้รองแล้ว
อือหือ
มีหนูอยู่ในนี้ด้วย
อืม
หนูมาลองจี๊ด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 ดีไหม
แล้วพูดไทยไม่ชัดตั้งแต่คลิปไหนเนี่ย
ไม่แต่ก็เพื่อนเป็น my friend เป็นฝรั่งไงเพื่อนเป็นชาวต่างชาติไม่ใช่ฝรั่ง ก็บอกว่ารถของเขาว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าให้ปรับแต่งเครื่องให้ด้วย ก็เดี๋ยวทำให้ เอาแบบให้วิ่งเหมือนของเราเลยไหมเก้าสิบแปด เดี๋ยวทำเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมเครื่องให้ไปเบื้องต้นให้ไปขับได้เราอาจจะขับไปถึงแถวๆสักประจวบอะไรเงี้ยแล้วค่อยขึ้นสไลด์ไป ดีไหมหรือขับไปถึงเลยไหม ดูหน้าผมเนี่ยมีครีมไหมมีครีมบำรุงหน้าไหม
กันแดดต้องเข้าแล้วนะ
โอ้โห เจอแต่ละงานนี่มีหมูหมูให้กินบ้างไหม มาแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โห
เขาเห็นว่าเป็น <laughs> ไม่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 
เห็นเอ๊ะเอ๊ะ ฮะ
เขาเห็นว่าไม่อยากกินหมูเปล่า
อ๋อเออมีกล้วยกล้วยให้กินบ้างไหม
เออ
เออตัดตัดคำเมื่อกี้ไปมีกล้วยกล้วยให้บ้างไหม
อืม
เออ
ก็หมดทีอย่างเงี้ยเออ
โอเค เดี๋ยวจะทำเครื่องให้สมบูรณ์ ทำเครื่องให้สมบูรณ์ทำช่วงล่างให้นิ่มๆโอ้โหดูแข็งนี่ กดไม่ลงเนี่ย
กดไม่ลงเลยอะ สีสวยดีเนาะทำสีมาแล้วแน่เลย
โอเค
น้องใหม่ของหมู่บ้าน ดับเบิลยู เอ็น เอ็น
เขามาเข้าค่ายเราแล้วเนี่ย ค่ายนี้ไม่มีผิดหวังครับ อันนี้ไหทองแดง
โอ้ย
<laughs> ไม่มีบงไม่มีบอสนะแต่ตอนเนี้ยเน้นเต้นอย่างเดียว เดี๋ยวทำให้ทำให้เดี๋ยวทำให้ไม่ต้องกลัว
โอเค
ทำให้ดีๆเลยเดี๋ยวรออีกสองคิวเดี๋ยวคันนี้เสร็จคันนู้นเสร็จเดี๋ยวคันนี้ขึ้นให้เลย
อือหือ
พอดีเขาอยู่ไกลเขาอยู่ภูเก็ตเขาก็เลยเอามาให้ก่อน แต่จริงๆเราจะไม่เอามาเลยนะแต่นี่เขาเป็น my friend ไงเป็นชาวต่างชาติ จริงๆผมนี่ speak English นี่คล่องเลยนะ
อืม
ผมจะโอเคเขาตลอดอะ
อ่าปีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคโอเคโอเคเขาบอกให้ทำอะไรผมก็โอเคอย่างเดียวเลย
อ๋อ
<laughs> โอเค ไม่ไม่โอเคก็ yes มีสองอย่างอะ yes โอเค
yes no โอเค
โอเค
โอเคโอเค
เดี๋ยวทำให้